Wow. Wow.
24 hours later.
กรอง UMA มาจากในออนไลน์นะครับ เราจะมาเปลี่ยนกรองเป็นกรองซิ่งกัน เพราะว่าเราได้ใช้กรองเดิมมา 20,000 จะ 20,000 กิโลแล้วนะเราจะมาเปลี่ยนความแรงกัน มาดูว่าของจะตรงปกไหมนะครับ ราคามีหลายราคานะ ไปดูเอาเอง 300 จนถึง 600 ก็มีเสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะ เหนียวหนึบหนับนะโอ้โห ดูกันกระแทกอย่างดีนะครับ โอ้โห กล่องยังสวยอะดู นี่ เป็นสีม่วงนะครับ Air Filter Looking ครับ UMA Racing นะ Y15ZR นะ เป็นของตัวกับ Exciter ตัวเก่า V1 V2 V3 ใส่ได้หมดนะ มาดูรายละเอียดใกล้ๆกัน เรามาแกะกล่องกันเลย มาดูว่าจะเป็นยังไงกันนะ นี่เลย ดูรายละเอียด มีความเงาเงาวับนี่เห็นไหมของแท้แน่นอนนะครับกี่แกะมาดูกัน แกะมาทั้งสองฝั่งชึบมา ให้เวลาเปลี่ยนกรองนะครับ รู้สึกว่ารถมันตื้นๆแล้วนะ เราต้องมาใส่ของแรงกันแล้วนะแกะไงต่อ ยังไงยังไงโอ้สีม่วง นี่ จะมีใบ อะไรสักอย่างนะ วิธี อ๋อ มันจะเป็นของรุ่นนะ RS อย่างนึงเยอะแยะไปหมดนี่ มีวิธี นี่ดู ข้างหลังนี่จะเป็นเหมือนอลูมิเนียมหรือเป็นเหล็กสักอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกแข็งๆนะ ไม่ได้เป็นพวกพลาสติกนุ่มๆนะ แกะได้ไหม แกะได้ไหม โอเค แกะได้นะครับ นี่ นี่ครับ มีชั้นหนึ่ง เป็นฟองน้ำนะ ฟองน้ำสองชั้น โอ้ มีสองชั้นนะ สามารถแกะล้างได้นะ เท่าที่ผมไปดูช่องอื่นๆเขาพูดมา นี่ แล้วก็เป็นตะแกรงเหล็กนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ พลาสติก นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันเลย โอเค เราก็ใส่กลับคืนไป ก็จะประมาณนี้แหละ ความใหญ่ก็นี่ ดูเท่าฝ่ามือ ฝ่ามือผมนะ ใส่ลงไป จะได้ใส่ของ เป็นของที่ผมอยากใส่มานานแล้วนะ ไอ้ตัวนี้ มันจะทำให้ผมรู้สึกว่าขี่รถแล้วบิดตามมือ ชิ้นต่อไปผมก็จะสั่งหัวเทียนกับคอยนะครับ ต้องรอชมกันเลย นี่ ใส่เข้าไป กิบกิบนี่ สวยงาม ไป เดี๋ยวเราไปใส่กันนะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันแถมสติกเกอร์มาด้วยนะ เอาไปติดรถได้นะ สวยๆเลย ดูสติกเกอร์ความเงางาม เห็นไหม สวยมากอ่ะสติกเกอร์อย่างดีครับ นี่ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะในกล่อง โอเค ประมาณนี้เลย เฮ้แกะมาได้แล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาขันน็อตตัวนี้นะ 1 2 3 แล้วก็4นะ โอเค ทำกันเลย มาเอามาเริ่มกันเลย เอาใจช่วยผมด้วยนะ ผมก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะต้องแกะ เราน่าจะต้องหมุนตัวนี้ ตัวนี้ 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 เราใช้เป็นเบอร์10นะครับ โอเค หมุนง่ายนะครับ เขาออกแบบมาให้คนที่อยากจะแต่งรถอยู่แล้ว โอเค หมุนทั้ง4รูให้ออกมาให้หมด ทีนี้เราก็ต้องขันตัวนี้นะครับ ออกมาเจ้าหนูน้อย ของอยู่นี่ กลัวหล่น น้ำ ทีนี้เราก็แค่เปิดออกใช่ไหม ว้าว my god นี่คือกรองที่ 17,000 กิโลนะ18,000 กิโลนะ สภาพก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะว่า มีกรองทำเดิม กับไม่มีกรองแล้วก็ใส่กรองยูมาจะเป็นยังไงนะ โอเค ทดสอบนะครับ อันนี้คือกรองเดิมนะครับ 1 2 3นี่ ได้ยินเสียงไหม เสียงมันฟิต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  ฝุ่นนี่แบบ อันตรายมาก ทีนี้เรามาดูแบบไม่มีกรองกัน แงะออกมาง่ายๆเลย มา เรามาดูแบบไม่ใส่กันนะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใส่กรองกัน นี่รถแข่งนะ เดี๋ยวเราไปเอากรองยูมามาใส่กัน โอ้โห พอแล้วพอแล้ว เนียนกริปนะ ไม่มีฝุ่นแล้วนะทีนี้เราก็ต้องประกอบกลับนะครับ มาครับทุกคน ผมได้ประกอบชุดสีเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ฝนตกไม่ได้ไปลองให้ดูเลย <laughs> คงจะต้องตอนเช้านะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันแบบธรรมดา ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง สตาร์ทแล้วครับ แต่ว่ารู้สึกว่าติดมือขึ้นนะ เนี่ยดูนะ ดูนะดูนะ ฟังครับ รอให้ <laughs> ฝนมันดีขึ้นกว่านี้นะ ผมว่าก็จะลองไปดูนะ
24 hours later.
เดี๋ยวเราไปลองรถกันนะครับ จะตกแล้วด้วย ก็จากที่ใส่กรอง UMA มานะก็รู้สึกว่ารถขี่ดีขึ้นมากมายเลยนะ <laughs> ก็ตอน แบบออกไฟแดงหรือเวลาตอนต้นนะครับ ช่วง1ถึง60อ่ะจะดีมากเลย จะขี่สนุกมาก ถ้าเกิดขี่ในเมือง ผมว่าน่าจะดีมากเลยแบบว่าเอาไปใส่แล้วก็คนที่ขับอยู่ในเมืองอ่ะน่าจะดีมากเลยนะแต่ช่วงหลังๆมาสัก1 80ถึง100 100อะไรเงี้ยมันน่าจะปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะแบบรู้สึกว่าเวลาเราเร่งขึ้นเนี่ยมันจะเร่งได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะแต่ว่าตอนต้นนี้เห็นผลชัดๆเลยครับ แล้วก็แบบว่ามันรู้สึกรถมันเบาไปเลยอะรถมันรู้สึกเบาขึ้นไปเลยนะครับก็เป็นรถซื้อแกงเหมือนเดิมนะ <laughs> ผมก็อยู่ปั๊มแล้วนะ ตอนนี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะอัดคลิปที่ไหน ก็ใส่แล้วมันก็เปลี่ยนเลยนะแนะนำนะครับ ก็ไม่แพงมากนะ ใครที่ขับ Exciter อยู่หาได้เลยนะแบบว่าอยากขับแบบสนุกสนุกนะแบบว่าขี่ในเมืองเหมือนผมอ่ะไม่ได้ขับแบบตะบี้ตะบัน enduro อะไรขนาดนั้นก็สบายนะก็ลองไปใส่กันดูได้นะรับรองว่ารู้สึกว่าเปลี่ยนแน่นอนนะ แล้วก็สิ่งต่อไปผมว่าจะใส่เป็นคอยล์และหัวเทียนนะราคาพอๆกันนะครับ พอใส่พวกนี้เสร็จก็อาจจะแบบแต่งไปเรื่อยนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ โอเค